ค่ะ พบกับครูนันเทรนเนอร์ Master NLP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เขียนด้วยว่าพร้อมค่ะ พร้อมพร้อมพร้อม วันนี้อาจารย์จะมาขอพูดถึงเรื่องวิธีรับมือกับการทำคลิปใน TikTok แล้วไม่มีคนดู ทำแบบนี้ วิธีรับมือมีหลายวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือสร้างคอนเทนต์ ท่านต้องสร้างคอนเทนต์คลิปวิดีโอของท่านว่าตรงกับ อวตารของท่านไหม อวตารของท่านคือใครนะคะ ท่านต้อง list ก่อน ไม่ใช่คลิปคลิปหนึ่งจะสามารถดูให้คนดูได้ เยอะแยะมากมาย เราต้องไปที่ตรงจุดตรงอวตารของท่านนะคะ เช่นอาจารย์นันทำคลิปสำหรับวัยเกษียณเหมือนอาจารย์นันนะคะ คนก็ดู เราจะต้องเตรียมความรู้ เตรียมสิ่งที่เขา ได้รับความรู้สิ่งที่เขาต้องการนะคะ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะคะ ดูว่าคลิปที่เราทำแล้วเนี่ย เป็นคลิปส่วนตัวหรือไม่ บางทีไม่มีคนดูเพราะเป็นคลิปส่วนตัว 3คลิปนั้นจะต้องมีคุณภาพนะคะเหตุแล้วก็ภาพสวยงามภาพชัด หรือเราตั้งใจนะคะตั้งใจให้คนดูนะคะค่ะ วันนี้อาจารย์นันจะขอ ยกตัวอย่างนะคะจะขอพูดเรื่องที่หนึ่งค่ะ เรื่องที่หนึ่งว่าการเตรียมคอนเทนต์ให้มีคนดูนะคะ แบบนี้ค่ะ สักครู่นะคะ อาจารย์ขอเอา โฟโต้นิดหนึ่งนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างคลิปนี้นะคะ คลิปนี้คือเราตั้งใจทำให้กับ คนที่ฟัง ที่เรา คิดล่วงหน้าว่า ลูกค้าหรือผู้ฟังผู้ชมของเรา คือใคร อาจารย์ก็คิดว่าลูกค้าของอาจารย์ก็คือคนที่ เตรียมตัวเกษียณหรือวัยใกล้เกษียณ เพราะฉะนั้นการที่เราจะคิดถึงลูกค้าคิดถึงผู้ชม คิดถึงคนดู ว่าเขาเนี่ยวัยเกษียณเนี่ยเขามีเสียงในหัวอะไรบ้าง เราจะต้องตอบเสียงในหัวของเขา ตอบปัญหาของเขาในขณะนี้ว่าคนที่เกษียณนะ 1 2 3 4 5 ว่าเขาคิดอะไรบ้าง เราเขียนปัญหามาเลยค่ะ ปัญหาของ คนที่วัยเกษียณว่าเดิมเนี่ยเขาทำงานอยู่ เขาทำงานประจำ แล้ว วันหนึ่ง ในระยะเวลาใกล้ๆ เขาก็จะเกษียณแล้ว ในการที่เกษียณของเขาเนี่ยเสียงในหัวเขาเนี่ยมีหนึ่ง ฉันจะไปทำอะไรนะถ้าเราคิดออกมา จะไปทำอะไร สองเงินที่เก็บออมหรือเงินที่ได้รับ จากงานเกษียณนั้น จะใช้ได้กี่ปีนะคะสามจะมีอาชีพอะไรที่เสริมเพิ่มเติมหลังวัยเกษียณ อย่างนี้เราเขียนออกมาเลยค่ะเขียนออกมาเขียนในหัวเขาเลยนะคะวิธีการสร้างคลิป ที่คนจะดู พอเราเขียนออกมาเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแล้ว เราก็ นำเรื่องตรงนั้นน่ะมาทำคอนเทนต์คลิปวิดีโอตอบโจทย์ให้กับผู้ชมนะคะดังเช่นคลิปนี้อาจารย์ก็พูดถึง คลิปนี้มีคนดู 1,106 นะคะ คนเข้ารับชมพันกว่า เพราะว่า อาจารย์พูดถึงเทคนิคการสร้างรายได้แบบ Passive Income สำหรับคนวัยเกษียณหรือเตรียมตัวเกษียณนะคะอันนี้คนเขาก็เข้ามาฟังเพราะว่าอวตารของอาจารย์ก็คือคนที่50ขึ้นไปอายุ50ขึ้นไป ทำงานแล้วใกล้เกษียณเตรียมตัวเกษียณเตรียมตัวเตรียมใจแล้วเตรียมเงินในอนาคตที่เราจะใช้หลังวัยเกษียณว่าเราจะทำยังไงเราจะใช้แบบมีความสุขอาจารย์ก็เลยทำคลิปนี้พอทำคลิปนี้ไปเนี่ยมันก็ ส่งไปให้กับ ผู้ฟังของเราที่เป็น FC ของเรานะคะที่เป็นช่วงวัยเกษียณแต่ถ้าอาจารย์ส่งคลิปนี้ไปเด็กๆก็ไม่ดูเพราะเขายังไม่เกษียณแต่ผู้ใหญ่เขาก็จะดูเขาจะเตรียมตัวงานเกษียณเขาว่าเขาจะทำยังไงดังนั้นวิธีรับมือกับการทำคลิปใน TikTok แล้วไม่มีคนดูแก้แบบที่อาจารย์บอกแล้วอาจารย์บอกเทคนิคที่หนึ่งคือ ทำคลิปหรือเตรียมคอนเทนต์ให้ตรงกับ ลูกค้าเราวิธีการทำเราก็มาเขียนเสียงในหัวของเขาเขียนปัญหาของเขาว่าเขามีอะไรแล้วก็หยิบปัญหานั้นมาทำคลิปเพื่อตอบโจทย์เพื่อแก้ปัญหาหรือขยี้จุดที่เขาเป็นอยู่ขยี้ให้เขาเห็นเด่นชัดว่าที่เขา เจ็บตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรถ้าเขาทำตาม แล้วถ้าเขาไม่ทำตามมันจะเกิดอะไร ถ้าเขาทำแบบคำแนะนำของอาจารย์นันแบบนี้เราก็จะได้คลิปที่มีคนดูตามตัวอย่างที่อาจารย์ให้นะคะ ใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ เขียนท้ายคลิปเลยค่ะว่าเป็นประโยชน์ เขียนในคอมเมนต์นะคะ หรือใครมีข้อแนะนำว่าวิธีรับมือกับการทำคลิปใน TikTok แล้วไม่มีคนดู มีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมก็เขียนใต้คอมเมนต์แนะนำให้คนได้รับทราบ รับชม รับฟังนะคะ แล้วถ้าเป็นประโยชน์มาก ๆ กับทุกๆท่านในโลกออนไลน์นี้ เราเป็นผู้ให้นะ ยิ่งเสียยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี ไม่เสียก็ไม่ได้ ไม่ให้ก็ไม่มีสำหรับวันนี้อาจารย์นันเทรนเนอร์ Master NLP สวัสดีค่ะ